สวัสดีค่ะเบียร์นะคะ วันนี้เบียร์ก็อยู่ที่ TINGLEBROW นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เบียร์จะมา Wax Hollywood นั่นเองค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเบียร์ก็จะพาเพื่อนๆนะไปชมห้องดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นทางเดินนะคะ เข้าห้อง เอเบียร์ต้องทำห้องไหนนะ ห้องนี้ อ๋อ นี่นี่ห้องนี้เลย นี่ค่ะห้องนี้นะคะก็เป็นห้องสำหรับมาแว็กซ์นะคะ ก็สะอาดมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ทุกๆครั้งเวลาแบบที่เราทำธุระส่วนตัวอยู่เนี่ย ก็จะมีการเคาะประตูก่อนเนาะเพื่อให้เรารู้ได้เตรียมตัวก่อน เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ และอันนี้นะคะก็เป็นเตียงค่ะ นี่ค่ะเตียงนะคะ ที่เอาไว้แว็กซ์นะคะ ซึ่งแว็กซ์วันนี้นะก็จะเป็นแว็กซ์ที่ใช้อุณหภูมิต่ำนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยไม่ระคายเคืองค่ะ แนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยก็สะอาดมากๆเลยค่ะ เยี่ยมเลย ค่ะ และช่างที่นี่นะคะก็เป็นช่างที่เชี่ยวชาญมากๆเลยค่ะ มีเทคนิคพิเศษนะคะที่แว็กซ์แล้วไม่ให้ผิวเนี่ยระคายเคืองค่ะ งั้นเดี๋ยวเบียร์ขอตัวไปแว็กซ์ก่อนนะคะ ค่ะเบียร์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในห้องนี้ก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะอาดเรียบร้อยด้วยนะคะ ช่างก็เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเทคนิคการแว็กซ์โดยใช้อุณหภูมิต่ำนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยไม่ระคายเคืองเลยค่ะ และช่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยด้วยค่ะ